สวัสดีฮะวันนี้ใบตอง จากเชียงใหม่ มาออกกำลังกายฮะมาวิ่งที่ สวนลุมนะฮะ เรา ลอง รองเท้าด้วย กับ KD900X เราวิ่งกันไปนะฮะผ่านไปหลายๆสวน ลุย แมว ฮะตอนนี้เราวิ่งสวนลุมประมาณ 5K แล้วนะครับผม warm up เดี๋ยวเราจะ ไปสะพานเขียวไม่เคยไปเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปเนาะ แล้วก็ จะข้ามไป สวนเบญจกิตินะครับผม อยู่ในสวนสิริกิติ์เนาะที่เขาเพิ่งทำใหม่ สวยๆเลย หรือว่าบ้านนอกเข้าเมืองยังไม่เคยไปก็อยากจะไปซะหน่อยฮะ วันนี้อยู่กันยาวๆไม่รู้ว่าจบกี่เค จัดไป เราจะขึ้นไปข้างบนนะ เขาบอกว่า มันแบบฟีลลิ่งเหมือนญี่ปุ่นไม่เหมือนจริงว่ะ แต่ไม่ว่า ใต้ต้นโพ <laughs> แล้วก็ เหมาะกับสาย portrait ถ่ายรูปบุคคลอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มุมนี้น่าจะแบบ ใกล้เคียงญี่ปุ่น ท้องฟ้าคลีนๆพื้นเขียวๆ ก็ถือว่าเป็น กิมมิค สนุกสนุกเอาเดี๋ยวลงไปยาวๆนะ เข้าเรื่องฮะวันนี้เอา KD 900X มาทดลองนะครับผมปกติผมได้ลองวิ่งสั้นวิ่งยาว แล้วก็วิ่งขึ้นเขา uphill นิดนึงฮะก็ถือว่าได้ประสบการณ์ที่สนุกสนานแล้วก็ firm เด้ง ไม่นิ่มยุบยิบยุบยับ <laughs> แต่ว่าให้ความ firm แล้วก็ดีดเด้งได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ โอเคมีหมาเห่าด้วย <laughs> ก็ตัวนี้ครับวันนี้เรามาลองวิ่งในเมืองดูความเร็วผมทำความเร็วไม่ค่อยได้เยอะมากเท่าไหร่วันนี้กะจะวิ่งแบบวิ่งวิ่งหยุดหยุดนะ pace เฉลี่ยตอนนี้ควบคุมอยู่ประมาณ6 ถึง 6 ครึ่งประมาณนั้นมีบางทีหยุดบ้างเพราะว่า หาแผนที่ไม่เจอยังงงๆผังก็เลยต้องเปิดหยุดดูแผนที่บ้างนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเหมาะกับคนที่วิ่งประมาณหนึ่งแล้วนะครับมีความรู้ในการวิ่งมีการฝึกกล้ามเนื้อในการวิ่งมาประมาณหนึ่งแล้วถึงจะ ใช้ศักยภาพออกมาได้เต็มที่แต่ว่าถ้าใครที่เป็นนักวิ่งมือใหม่แล้ว ยังไม่เคยมีกำลังขาที่ดีนะฮะอันนี้อาจ จะต้องฝึกกล้ามเนื้อมาก่อนดีกว่า หรือว่าใครอยากลองอยากให้มาลองดูก่อนก็ได้ครับแต่ว่าด้วยตัวนี้แล้วจะรีดประสิทธิภาพได้ก็คือประมาณเพจที่เร็วขึ้นไปประมาณ5หรือ4นะครับค่อนข้างที่จะเร็วเลยถึงจะรีดประสิทธิภาพของมันออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับผมไม่งั้นเนี่ยผมวิ่งช้าๆอย่างเงี้ยยังไม่รู้สึกถึง การเด้งมากเท่าที่ควรแต่ว่ามันช่วยรู้สึกว่ามันช่วยมากเลย ลดแรงกระแทกมี energy return ทำให้ก้าวเต็มวงไหลต่อไปได้เรื่อยๆปกติผมจะเคยชินกับการใช้รองเท้าที่เป็นคู่ซ้อม Daily Trainer นะครับผมก็จะมีน้ำหนัก มีพื้นยางแต่ตัวนี้ตัดออกไปได้ค่อนข้างเยี่ยมเลย อ่ะโอเคเรามาถึงสวนแล้ว เดี๋ยวเรา ลองเข้าไปสวนกัน เอาละฮะถือว่าสวยงามสวยงามมากๆเลยนะครับผม วิ่งมันโล่งมากเลยอะดูดิ คือถ้าใครมาวิ่งตอนเช้าหรือว่า ตอนเย็นที่แดดไม่เปรี้ยงขนาดนี้ <laughs> น่าจะ happy ผมมาตื่นสายแล้วแต่อยากวิ่งนะฮะก็มาลองซะ แดดร้อนนะตอนนี้9 โมง 10 โมงแล้ว <laughs> โอเคข้อมูลเบื้องต้นตัวนี้นะครับผมแบ่งเป็นหลายๆชั้นเนาะ ชั้นแรก upper นะครับค่อนข้างจะทำเบาตัดน้ำหนักได้ดีนะครับถ้ารวม เขาเรียกว่ารวมน้ำหนักทุกอย่างแล้วทั้งเชือกทั้ง upper จะ อยู่ที่50 กรัมเองค่อนข้างน้อยมากนะครับแล้วก็ ตัว upper จะข้างบนเนี่ยจะเป็นวัสดุสังเคราะห์พลาสติกมีโครงหน่อยแต่ว่าเบาระบายอากาศได้ดีนะครับผม แล้วก็ข้างในจะเป็นผ้า mesh เนาะมันจะเป็น2ชั้นแต่ว่าบางๆมากเลยข้างบนน่าจะเป็นไนลอนข้างล่างเป็นพวกengineer mesh นะครับ เขาเรียกว่าไม่อมน้ำนะครับบางรุ่นเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นต้องการใส่ให้ comfort เนาะฟองน้ำจะหนาแต่ตัวรุ่นนี้เป็นรองเท้า super shoe ครับ ต้องการแข่งขันดังนั้นเนี่ยตัดทุกอย่างออกไปครับตัดออกไปเลย นะครับ ต่อมาเป็นส่วนของ midsole นะครับผมจะเป็นพื้นใหม่ของเราของ KIPRUN ก็คือ V-Foam V-Foam ก็คือเป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ ของ Pebax เป็นวัสดุโฟมสังเคราะห์นะครับตอนแรกเป็นเม็ดพลาสติกเนาะแล้วเขาอัดอากาศอัดความร้อนทำให้โฟม เป็นเม็ดพลาสติกกลายเป็นโฟมเหมือนเม็ดป๊อปคอร์นปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ เข้ารูปให้กลายเป็นโฟม ชั้นกลางของรองเท้านะครับตัวนี้จะค่อนข้างที่จะให้ความดีดเด้งที่ดีมี energy return ที่สูงนะครับปกติพื้นรองเท้าทั่วไปเนาะถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆหรือว่าแบรนด์ของเราก็แล้วแต่ครับเราจะมีเป็นพื้นของ EVA นะฮะแล้วก็ TPU อะไรมีส่วนผสมบ้าง เขาจะให้อยู่ที่ประมาณ energy return คือแรงส่งในการช่วยวิ่งกลับไปนะครับพอเราลงแรงใช่ไหมมีแรงส่งกลับไปเนี่ยจะประมาณอยู่ที่60กว่าจนถึง70กว่าแต่ว่าถ้าเป็น V-Foam ตัวนี้ จะให้กลับไปมากถึง80กว่าเปอร์เซ็นต์โอ้โห ให้มากขึ้นให้มากสุดเท่าที่จะให้ได้แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้น insert ตัวแรง bounce ของตัว Pebax ไว้ อ่ะขึ้นมานะฮะเห็นว่ามันถ้าเทียบกับ EVA เนาะแล้วก็โยนตัวโฟมของ Pebax ลงไปครับมันเด้ง มีแรง bounce มีแรง return ส่งต่อไปให้อีก เยี่ยมยอดนะฮะซึ่งตัวรองเท้าคู่นี้เราให้มา2ชั้นด้วยกัน นะครับซึ่ง2ชั้นเนี่ยจะคั่นกลางด้วยวัสดุพิเศษอีกอันนึงก็คือ carbon plate ครับ ตัว carbon plate ตัวเนี้ยจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็มีความแข็งต้องมีความแข็งแล้วก็มีความมั่นคงนะหลายๆแบรนด์เนี่ยจะให้มาเป็นครึ่งอันเต็มอันหรือเป็นโครงบ้างแต่ว่าของเราจัดไปเต็มๆนะครับจัดไปเต็มๆเลย ถือว่า ไม่กัก <laughs> แต่ว่าที่สำคัญคือไอ้คำว่าไม่กักอ่ะมันก็ต้องดูเรื่องของความแข็งแรงด้วยเพราะว่าตัวเนี้ยก่อนที่จะผลิตออกมาครับเขาต้องมีการทดลองมีการวิจัยเนาะ รุ่น prototype วิ่งไปแล้ว ตัวตรงกลางของแผ่นหักนะฮะดังนั้นเนี่ยต้องวิจัยกันไปอีกมันเกี่ยวกับเรื่องขององศาในการวาง carbon plate วัสดุในการที่จะขึ้นรูปคาร์บอนนะครับผมไม่ใช่พลาสติกใดๆหรือว่าอะไรก็ได้ต้องมีเรื่องของสูตรเคมีดังนั้นเนี่ยจึงออกมาเป็น carbon plate ตัวนี้ที่เอาไว้ใช้กับรุ่น KD900X นั่นเองครับ วิ่งไปพุยไปมันเหนื่อย <laughs> อ่ะกลับมาฮะเราก็ jog กันไปนะครับผมตอนนี้เรา จริงไงไม่ได้ศึกษา route นะว่ามันต้องวิ่งวนไงบ้าง วิ่งไปทั่วเลยลืมกดนาฬิกานับด้วย ไม่ <laughs> เป็นไรต่อไปอ่ะ <laughs> โอเคเมื่อกี้ว่าถึง carbon plate นะครับผมก็อย่างที่บอกไปครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ตัวเนี้ยโดยรวมรองเท้าครับผมความทนทานเนี่ยพวก super shoe แน่นอนมีอายุการใช้งานที่จำกัดดังนั้นเนี่ยเต็มที่เลยครับเขาให้เลย 1,000 กิโลเมตรนะครับผมถ้าใครวิ่งบ่อยจัดไปนะฮะแต่ว่าตัวเนี้ยเป็น super shoe แนะนำเนี่ยเอาไว้ใช้วันแข่งหรือว่า วันที่เราต้องการจะ performance จริงๆถ้าปกติแล้วเนี่ยก็ลองสลับกับตัวซ้อมดูนะครับหรือว่าใครจะใช้ทุกวันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าทางแบรนด์การันตีมันว่า 1,000 กิโลเมตรนั่นเอง โอเคแต่มีนักแข่งในสังกัดเขาซัดไป 1,500 ก็มีนะ <laughs> ซึ่งก็ยังอยู่ดีนะฮะเก่งมาก เฮ้ฮะ ส่วนการสวมใส่เนาะตัวนี้ค่อนข้างเป็นสีขาวดังนั้นเนี่ยโอกาสเปื้อนค่อนข้างจะมีเยอะนะครับอาจจะต้องดูแลความสะอาดกันสักหน่อย แล้วก็เรื่องของไซส์บางคนเป็นห่วงเรื่องไซส์ยังไม่ได้ลองนะครับจริงๆตอนนี้ มีวางจำหน่ายให้ในหลายสาขาแล้ว นะครับผมสามารถไปลองได้นะครับ ถามสาขาใกล้บ้านดูเนาะแล้วโดยส่วนตัวของผมจะหน้าเท้ากว้างแล้วก็เป็นเท้าแบนเนาะดังนั้นจะเผื่อไปอีก ประมาณไซส์หนึ่งผมใส่เบอร์46ซึ่งโอเคเผื่อเหลือเลย ไม่ได้เหลือเยอะด้วยกำลังดีไม่บีบหน้าเท้าด้วยเยี่ยมยอดนะครับ ถือว่าวิ่งกันสบายๆ นะฮะ โห แลนด์มาร์คดี เดินเที่ยวสนุกออกกำลังสบายอะ โอเค ตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วเลยรู้สึกว่าต้องพอแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะวนกลับไป ที่ สวนลุม อีกทีนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นกระบวนการของสำหรับการวิ่งแล้ว พอแล้วแดดร้อนไม่ไหวแล้ว <laughs> นะครับผมวันนี้ก็ถือว่ามาลองเปิดพื้นที่ให้กับตัวเองนะฮะ แล้วก็ผจญภัยในเมืองกรุงและกันสำหรับใบตองที่มาจากสาขาเชียงใหม่นะครับผมก็ยังไงฮะแวะไปอุดหนุนนะครับรองเท้าคู่นี้กันได้นะครับผม super shoe คู่แรกของแบรนด์ KIPRUN จาก Decathlon นั่นเองครับผมยังไงขอลาไปก่อนในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วร้อนไม่ไหวฮะ ไม่ฮะตอนนี้ <laughs> บ๊ายบายเจอกันครับ